สวัสดี FC ทุกท่านทุกคนนะครับ วันนี้มีสินค้าเข้ามาอีกแล้วครับผม ตัวนี้ก็เป็นลำโพงแนว home theater ครับ ได้มาหนึ่งคู่ นี่ครับสวยๆ ให้เพื่อนๆ FC ดู เรียบร้อย สีสวยมากครับลายไม้ เนี่ยครับ ใช้เปิดในห้อง หรือว่าร้านอาหารเล็กเป็นมุมสวยๆเล็กๆวินเทจสวยงามนะครับ ตัวนี้ได้มาคู่หนึ่งครับเป็นมือสองแต่ว่าประมาณเกรดก็ 99% เลยนะครับ ไม่มีแค่นี้ครับ โลโก้หลุดไป ตัวนี้ก็เป็นช่องระบายช่องลมช่องเบสเนาะไม้สวยครับลายสวย เห็นเพื่อนดูรอบๆครับ ตัวนี้ผมก็จับวางนอนดูระยะนะครับ ตัวนี้ประมาณเมตรนิดๆครับผม ใช้สำหรับเปิดดูหนังฟังเพลงที่ให้ความละเอียดเสียง หรือว่าใช้สำหรับเป็นตู้ center ในห้องดูหนัง ในห้องนอนห้องนั่งเล่นครับได้หมดครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในกันครับ ก็ไม่ค่อยได้เข้ามาบ่อยนะครับ ตู้แบบนี้ เป็นตู้ไม้ที่หายากแล้วก็ความต้องการก็เยอะเหมือนกันนะครับสำหรับนักสะสมเครื่องเสียงตู้ลำโพง ที่มีความสวยระดับนี่ครับ high-end เลยนะครับเนี่ย high class high-end เลยความสวยลำโพงก็จะเป็นดอก6 นิ้วครับผม 6 นิ้วนาโนเนี่ยครับ แล้วก็ดูเสียงแหลมครับเนี่ยสวยงามครับ สวยงามมากเลย 6 นิ้ว 2 ตัวนะครับ แล้วก็มีเสียงแหลมหนึ่งนะครับ เป็นแบบ2ทาง ส่วนด้านหลังของตู้นะครับ มาดูกันเลยนะครับ ยังไม่มีริ้วรอยนะครับ ยังไม่ค่อยมีริ้วรอยคือยังใหม่อยู่ครับ ถึงเป็นมือสองได้แต่ตู้ยังไม่ได้ใช้งานนะครับ ก็อาจจะมีแค่การขนย้ายถลอกนิดๆนะครับ เกิดการถลอกจากการขนย้ายนิดหน่อยครับ นี่ครับให้ FC เพื่อนๆดู ดูฝั่งนี้ครับ เพื่อความแน่ใจของ ท่านที่ต้องการ มองหาลำโพงตู้ลำโพงแบบนี้อยู่ครับ นี่ครับ เสียงนั้นไม่ต้องห่วงครับซิปแน่นอนครับ ใสซิปนะครับ ลำโพงของนาโนครับผม แบรนด์ดีจากต่างประเทศครับ ของญี่ปุ่น นี่ครับสวยงามครับ คอมเมนต์มาด้านล่างได้เลยครับสำหรับท่านไหนที่สนใจนะครับ ถ้ารวมค่าขนส่งใบละ200 บาทแล้วกันเนาะ ชุดเซตนี้ นะครับ อยู่ที่ 1,600 บาทนะครับเพื่อนๆ 1,600 บาท แล้วก็ บวกค่าขนส่ง ใบละ200 บาทนะครับ อยู่ที่ร้านไข่มุกเซ็นเตอร์ครับ ทักมาครับแล้วก็ ใช้ ระบบโอนนะครับ เดี๋ยวยังไงก็ทักมานะครับ ใน YouTube ดีสบายไอวสันนะครับหรือว่า Facebook นะครับของ Eat Music Sound นะครับเพื่อนๆวันนี้ ของเข้ามานะครับเป็นตู้ลำโพง Home Theater นะครับ คนไหนชอบเอาไปตกแต่งร้านอาหารครับผมวินเทจ หรือว่าใช้ในห้องดูหนังฟังเพลงครับ นี่ครับตู้ที่สวยครับ สวยงามมากครับ นี่ครับ ลำโพงนี่น่าจะกันละอองน้ำได้ครับ เป็นคล้ายๆโฟมพลาสติกเนาะ นี่ครับ ดีดีครับของดีครับเพื่อนๆ ทักมาได้เลยครับได้วันนี้มีหนึ่งคู่ครับของชุดลำโพงนาโนคู่นี้ สวยงามครับ นี่มาเอาไปใช้ได้เลยครับผมกับดีสบายไอวสันหรือว่า ร้านไข่มุกเซ็นเตอร์นะครับทักมากับพี่นะครับเดี๋ยวผมฝากลิงก์เบอร์ไว้ตรงคอมเมนต์นะครับ